ต้นของ พุทรานะครับ ที่ปลูกไว้ เพิ่งจะ ไม่กี่สัปดาห์เองนะครับ ก็เจริญ งอกงามมากแต่ว่าเราเก็บ เก็บความแข็งแรง ตอนนี้กระถางนี้อุดมสมบูรณ์มากนะครับ เหมาะสำหรับการ ปลูกพืชแล้วก็เจริญเติบโต เห็นยอดของ พุทรานะครับ ตอนนี้สูง ราวหน้าอกผมละ ทางนี้นะครับ ต้นใหญ่ นี่ลำต้นเกิดใหม่ โตกว่าลำต้น แม่ ที่ปลูกไว้นะครับ จะสูง เริ่มจะสูงคันละ อีกสองคืบ สองคืบนะครับ สองคืบก็จะ สูงคันละ ยอด เป็นลูก เห็นแร่ธาตุ ก็เจริญเติบโตแข็งแรง ศัตรูพวกแมลงพวกอะไรก็ไม่มีเลยนะครับ ก็ก็จะไม่ ไม่มารบกวนเลยไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับนี่คือความอุดมสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรง ก็คงจะเหมือนกับคนเราที่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็โรคภัย ก็จะไม่เบียดเบียนนะครับ ต้นพืชก็คงจะเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ดินนี้ อุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุ แร่ธาตุอาหารที่ จำเป็นแล้วก็เหมาะสำหรับ ความ เจริญเติบโตของ ต้นไม้ ของพุทรานะครับ ก็จะเห็นว่าต้น ต้นลูกนี่นะครับกิ่งลูกนี่ อวบใหญ่นะครับใบ หนาแล้วก็ แข็งแรงนะครับ เจริญเติบโต อีกไม่กี่วันก็คงจะโตทันละนะครับ อีกสองคืบ นะครับยอดอวบอิ่มมาก สังเกตนะครับนี่คือพุทรา ยักษ์นะครับ เพาะเมล็ดนะครับ นี่คือต้นแม่ ต้น ต้นแม่นะครับ ที่จะปลูกปลูกลงกระถางหลังจากที่ปรุงดินเรียบร้อยแล้วนะครับ อายุยังไม่ถึงสองเดือนนะครับ